เนี่ยค่ะพี่น้อง มันในมนต์ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ มาดูเขาจับปลา ปลาในเนี่ยค่ะ นะ ดูดิ ปลาดุกอะ ปลาดุก ปลาดุกรัสเซียนะครับ ในกระสอบก็คือเป็นปลาหมดเลยครับพี่น้อง ดู นี่คือเขาเรียกปลาในเนี่ยนะครับนะ แต่ว่ามนต์จะไปดูที่เขาจับเลยนะครับ ดู เฮาได้ไป เฮาได้ก็ขายกันเลย เนี่ยก็เนี่ยขายเนี่ย อ๋อ เขาเพกันให้กันเฮงก็ขายในกันเนาะ อ๋อ ไปขาย เขาไม่ขายค่ะ ในงั้นไรก็เมียงนี่เขาว่าเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างในเนาะ
มีที่เอานั่นน่ะ เอานั่นเหรอ เอานั่นวะ มันนับไปนะ เขาว่านะ เขาก็นับใส่ในนาขึ้นมันเนี่ย
เนี่ยครับพี่น้อง อันนี้คือแบบว่าจะแบ่งสรรปันส่วนกันนะครับ ก็คนละกี่โลกี่โลก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันก็จะถ่ายตรงที่เขาไปจับปลากันก่อน เอาบ่าวปังไปดูดิ อู้ กว้างมากเลย ดูหม้อต้มปลาเขาเปล่าเนี่ย ต้มกินกันเสร็จนะครับ อู้ ดูไปฝั่งนู้นเยอะแยะเลย คนจับปลาค่ะที่บ้านมนนะครับ นี่ก็คือเหมือนคล้ายๆ กับว่าน้ำมันแห้งแล้วนะ ปีละครั้งเขาจะจับกันนะครับ แล้วก็ทั้งหมู่บ้าน แล้วก็ทั้งชุมชน แล้วก็เอาเวลาเขาจับก็คือจับ ถ้าเกิดไม่จับเขาก็จะห้ามจับกันนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ แต่ว่าเขาก็จับกันเยอะแล้วนะครับ ทั้งนู้นนะคนเยอะมากเลยครับ ดูดิ เขาจับกันเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้มนไม่มาทันตอนแรกที่เขาจับกันนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้ปลาหรือเปล่า มันก็เพิ่งเจอครั้งแรกแหละ เพราะว่ามนไปในเมืองมาแล้วที่นี่มาเจอตรงนี้นะครับ แต่ว่าติดกับบ้านมน ตอนนั้นมนก็เคยมาถ่ายรูปนะครับ ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าหนองเนาะ ตอนน้ำเยอะ มันก็น้ำก็จะช่วย แต่ตอนนี้เริ่มแห้งแล้ว มันก็เหมือนภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปลามันจะแตกต่างกัน มีแต่ปลาในปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวรู้ว่า รอลุ้นดูว่าคนนี้จะได้ปลาหรือเปล่า อู้ ทางนู้นไปไม่ได้เลย แต่ว่ามันต้องขี่รถไปฝั่งนู้นนะครับ ต้องข้ามไปอ่ะ น้ำก็ยังเดินลึกอยู่เหมือนกันนะ
ปลาตัวเฮาในเคมีที่ไหนก็ได้นำนะ
อ๋อ แต่ข้าก็ต้องหันมันจับไว้ในปอกนะ แต่ว่าอยู่น้ำข้างน้อยอ่ะ
ข้างน้อย
อ๋อ ห้ามหันในตัวเขาละ มันเสียงว่าดอก
ไปเสียงน้ำหนา อันนั้น
น้ำลึกๆ อ๋อ ถ้าใครไถนั่นนะ เดี๋ยวเขามามั่งไหนเลย มันจังไถแหละ
เจ้าว่า ทางปาน้ำพุ่นเออ ปาน้ำพุ่นเออ ก็ไถมือเขาออก น้ำหนาได้กำ
ตัวกลางพุ่นเอาอยู่ดอก เขาเด้อ ทีนี้มนก็จะไปอีกฝั่งนึงนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงที่เขาแบบว่าลักรางกันใหญ่ๆ นะครับเนาะ ดูดิ เห็นในกระสอบไว้เป็นปลา ปลามาในเนี่ย หนอของปลาในนะ เมืองไทย ไม่รู้ว่าเมืองไทยเขาเรียกปลาหยังฮู้น่ะ
ยอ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 
ปลาทำ
มันเด็กเขาควรนะ เป็นปลาลูกกว่านั้น ก็เอาปลาลูกก็เอาปลาดำไว้
ปลานี่หางดีเต็มกันนะ
นั่นขายเป็นสร้อยเป็นสร้อย
ถอกกันมากเลยนะ มันอยู่จานเอากำใน
ใช่ เอาปลาลูกก็ขึ้นกาดของนั่นเหรอ
กำมา กำเลย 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 อย่าไปหยิบเฮ็ดไว้นะ
อันนี้มนก็จะไปดูอีกฝั่งนึงนะครับ ว่ามันจะได้ปลาขนาดไหนนะฮะ ตรงนั้นมันเป็นรังใหญ่ที่เขาทำนะครับพี่น้อง ทีนี้ก็เขาก็จะ ไอ้คนที่มันจะเป็นแถวๆ แถวๆ นี้นะครับ ก็เขาจะเอามาครั้งนี้นะ มนจะไปดู รอดูว่าปลามันเหลือเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ บรรยากาศที่บ้านมน ป่าไม้มากเลย ถ่ายรูปไว้ด้วยอยู่นั่นนะ โอเค ไหวมากแน่ ดูครับพี่น้องว่าจะไล่ปลาหรือเปล่านะครับ <laughs> ดูครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เยอะพอสมควรนะ นี่ครับพี่น้อง เขาก็ลักไปลักมาเนาะ เมื่อกี้เนี่ยอาจจะตอนแรกๆ นะ อาจจะได้เยอะนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวมนจะไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันไม่นานจนเกินไปนะครับ จับปลากันอย่างสนุกสนานเลยครับ ดู เดี๋ยวมนจะรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้พอดีว่าเขาว่า อะไรนะ ตาข่ายเขามันเป็นรู มันก็เลยไม่ได้เยอะ แต่ว่ามนจะรอดูอีกทีนะครับ มียังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ ถ้ามีอะไรแปลกๆ ก็จะถ่ายให้ดูนะครับเนาะ รอดูนะครับ รอดูอีกที เดี๋ยวเขาก็เอาขึ้นมาฝังอยู่ ใกล้จะถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว หรือว่ามันจะได้ไหม รอลุ้นกันอีกที เดี๋ยวเขาก็จะมาแบ่งสรรเป็นส่วนกันว่า ได้คนละกี่โลอะไรเงี้ยนะ เยอะ เยอะ เยอะอยู่ครับ นี่คือเป็นปลาหนองนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ เยอะมาก ปลาสวยบะ ปลาใน แต่ว่าปลาช่อนไม่มีนะ ค่าอะไรไม่รู้
เขาวันเขาไว้ของเลยจุ่มเขาใน
โอเคนะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการจับปลาของคนไทยใหญ่นะครับ บรรยากาศคือคึกคักมากนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่า บ่ายโมงครึ่งนะครับ ที่บ้านมนเนาะ ถ้าเห็นแล้วชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยนะครับ